ตอนนี้ทางการไทยอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาขอบคุณกัมพูชาแล้วค่ะที่ยินยอมที่จะถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่อ้างสิทธิ์กันไปแต่บางคนก็มองว่าเร็วเกินไปที่เราจะขอบคุณและยังต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทางพลโทพงศกรมองท่าทีของกัมพูชาหลังจากนี้ยังไงคะหลังจากที่มีการถอนทหารออกจากพื้นที่พิพาทอะค่ะ
ประเด็นเรื่องของ จริงๆมันยังมียังไม่แน่นอนนะครับว่าถอนกำลังหรือปรับลดกำลังนะครับ
อืม
ครับ
เท่าที่ดูข่าวทั้งสองฝ่าย ทางฝ่ายกัมพูชาบอกว่าเป็นการลดกำลังก็คืออาจจะเป็นวิธีการทางการเมืองของทั้งสองฝ่ายนะครับ จริงๆเท่าที่ฟังจากแต่แต่ทางฝ่ายเราเนี่ยทางทหารการทหารนั้นบอกว่าเขาถอนกำลังไปแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่ายังไงการขอบคุณก็ถือว่าเป็นการถูกต้องแล้วนะครับขอบคุณทั้ง
อืม
ฝั่งฝั่งนู้นก็คือของกัมพูชาฝั่งเราก็คือ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทั้งฐานทั้งทั้งกองกลาโหมทั้งมหาดไทย
ครับ
ที่ช่วยเตรียมการอะไรต่างๆที่ดีแต่ถ้าจะถามว่าจะต้องทำยังไงก็คือต้องไม่ไม่ประมาทครับ ต้องไม่ประมาทคือตอนนี้เราจะต้องดูและติดตามแล้วก็ยังคงจะต้อง มีมาตรการต่างๆให้ครบถ้วนทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมจิตวิทยาและการทหารให้ครบถ้วนอย่าอย่าหย่อนทางใดทางหนึ่ง เราเห็นว่าถ้าเกิดเราใช้มาตรการทางเศรษฐกิจอย่างเรื่องปิดด่านเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยต้องคิดคิดเหมือนกันนะฮะหรือว่าเราใช้กำลัง ทางการทหารก็คือเราไม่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 ยุติการใช้กำลังทางทหารเนี่ยเราบอกว่าเราต้องเตรียมการนะ
ครับ
อย่างเงี้ยเขาก็ต้องระมัดระวังนะครับดังนั้นเราก็ต้องไม่ประมาทครับ
เห็นมีรายงานว่า ในการเจรจามีการ ผมไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าขู่จะถูกต้องไหมนะครับแต่อาจจะตัดน้ำตัดไฟตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทบกับธุรกิจตามแนวชายแดนของเขาเนี่ยทางเสนงได้ข่าววงในมาไหมครับว่ามันจริงเท็จอย่างไรนะฮะ
เอ่อ เท่าที่ทราบก็คือวันนี้จะตัดไฟ
ครับ
นะครับจริงๆมันก็ต้องมีหลายอย่างทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งไฟแล้วก็เรื่องน้ำมูลน้ำมันอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ สิ่งเรื่องนี้ไม่ควรจะขู่ครับควรจะต้องต้องทำจริงแต่สิ่งที่เราควรจะต้องทำทั้งสมมติว่าจะมีอีกรอบนึงเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็ควรทำในนามของรัฐบาลคณะกรรมการอะไรนะคณะกรรมการ เฉพาะกิจนะต้องทำพร้อมกันอย่าไปโยนให้ทหารฝ่ายเดียว
ครับ
เพราะถ้าโยนให้ทหารเนี่ยเหมือนกับว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยลอยตัวซึ่งไม่ถูก
ครับ
เพราะเวลาที่จะเจอกับเขาหรือทำอะไรเนี่ยมันต้องทำพร้อมกันไปทั้งฝ่ายการเมืองทั้งฝ่ายการทั้งฝ่ายการทหารไง เพราะว่าทหารนี่เป็นกิ่งหนึ่งในห้ากิ่งที่เราจะสู้กับเขาได้
ครับ
ดังนั้นจังหวัดจากโคมันต้องสัมพันธ์กันหมด จริงๆเราจะต้องทำให้เขาเห็นให้ประชาคมโลกเห็นว่าฝ่ายฝ่ายนู้นน่ะลุกรานก่อน แล้วเราถึงจำเป็นจะต้องตอบโต้อย่างนี้เรื่องนี้ก็ยังไม่ชัดมันเหมือนว่าเป็นสองฝ่ายทะเลาะกันเอง
ครับ
เหมือนกับว่าเราเราพูดกันเหมือนกันในคดีความทั่วไปเนี่ย เราต้องทำให้กลายเป็นการป้องกันตัวไม่ใช่การทะเลาะวิวาท แต่มันประชาคมโลกก็ถึงจะยอมรับได้ไงหลักการเดียวกัน ดังนั้นในจังหวัดจะควรต้องมีต้องปล่อยต้องเล่นทางการเมืองก่อนให้เขา
ค่ะ
ให้เขาถลำก่อนแล้วเราค่อยๆใช้กำลังหรือว่าใช้เรื่องมาตรการอย่างตอนนั้นตัดไฟเนี่ยตามมาทีหลังและจริงๆเรื่องนี้ควรจะเตือนล่วงหน้าสักสองสามวัน ให้ดูว่าเรามีเป็นสุภาพบุรุษพอเราใจเย็นพอต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่า
ครับ
คิดอะไรไม่ออกก็ตีกันเลยอะไรเงี้ยจะไม่เป็นไรคราวหน้าก็ก็จัดการได้ตามนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ทางพลโทพงศกรมองว่าหลังจากนี้ค่ะ อีก ห้า วันจะถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ซึ่งจะเป็นการประชุมและการเจรจาร่วมกันผ่าน เจ บี ซี ทางการไทยควรจะผ่อนคลายมาตรการลงไหมคะ เพื่อที่จะเป็นการตอบสนองจากการปรับลดกำลังทหารของกัมพูชา หรือควรจะตรึงมาตรการต่างๆเอาไว้ก่อน จนกว่าจะถึงวันที่เจรจานะคะ
ส่วนตัวนะครับส่วนตัวเนี่ยถ้าเขาขยับกำลังออกไปแล้วเนี่ยผมว่านิดหน่อยได้นะครับ
อืม
นิดหน่อยก็คือเรื่องเรื่องเวลา เรามีเรื่องเวลาลดจากสี่ทุ่มเป็นอะไรต่างๆนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เรื่องเวลาเนี่ยเราปรับได้สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงอะไรแล้วแต่เราเพื่อความสะดวกของชาวกัมพูชาแล้วก็และชาวไทย แต่ว่าจุดที่ผมยังเห็นว่ายังจำเป็นจะต้อง ยังต้องไม่เปิดอยู่ก็คือเรื่องของ จุดผ่อนปลนชั่วคราวเพื่อการค้าที่ข้ามไปข้ามมาได้เนี่ยเพื่อจะได้ใช้มาตรการด้านสังคมก็คือบีบให้ชาวกัมพูชารู้สึกว่าที่เขาลำบากเนี่ยเป็นเรื่องของฝ่าย เป็นฝ่ายรัฐบาลกัมพูชาเอง นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องบีบให้เกิดเรื่องนี้ให้ได้ครับ
ครับ
อืม
ถ้าเกิดถอดบทเรียนตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงณเมื่อวานนี้ที่สถานการณ์มันค่อนข้างจะผ่อนคลายลงแล้วนะครับ มีอะไรบ้างที่คุณพงศกรรู้สึกว่าทางรัฐบาลและกองทัพของเราทำได้ดีเยี่ยมแล้ว แล้วมีอะไรบ้างที่ยังบกพร่องต้องแก้ไขครับ
สิ่งที่เราเราแสดงค่อนข้างดีนะครับก็คือเรา ใช้มาตรการที่ไม่ไม่ไม่เบาเกินไปพูดง่ายๆไม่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 เบาเกินไปทำให้เขารุกราน
ครับ
คือเราต้องเข้าใจว่าเวลาที่เราผ่อนคลายเกินไปเนี่ยเขาก็จะรุกเรา ดังนั้นเรามีมาตรการที่เข้มพอสมควรก็ถือว่าใช้ได้นะครับในการที่ดำเนินการนี้
อืม
แต่ถ้าจะถามว่าอะไรที่มันเป็นจุดที่เราควรจะปรับปรุงเนี่ยก็คือผมอยากให้เป็นการร่วมมือกันระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายทหาร ถ้าโยนให้ทหารทำไปแล้วเขาหรือไม่ก็ไปเจรจาที่ เจ บี ซี เนี่ย ถ้าโยนให้ทหารเดียวเนี่ยมันจะ แม้ว่าเราจะมี ตัวแทนของ ฝ่ายกระทรวงการต่างประเทศก็ตามเนี่ยมันยังเป็น ข้อจำกัดอยู่ ดังนั้นมันควรจะเป็นความร่วมมือกันระหว่างฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายทหารพร้อมๆกันครับ
ครับ
มันก็ทำให้เราเนี่ยมีจังหวะจะควรอะไรดีขึ้น และที่สำคัญคือต้องพยายามแสดงให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องของฝ่ายกัมพูชารุกรานเราให้ชัดตอนนี้ก็ยังไม่ชัดนะ
อืม
รัฐบาลก็ยังไม่พูดว่าเขารุกรานเราเลยแล้วมันเสียโอกาสที่จะพูดไปแล้วเพราะมันกลายว่ามันจะผ่อนคลายลงแล้วไง
ครับ
เราก็จะว่าฝ่ายฝ่ายเรารุกรานเขาเนี่ยยังติดอยู่ในสื่อ ก็ยังเอาไปใช้อยู่แล้ววันที่สองเข้าใจว่าวันที่สองเดือนหน้าจะยื่นศาลโลกใช่ไหม ไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้มันยังค้างอยู่ไงเราอย่าไปหลงเหลี่ยมเท่านั้นเองครับผมเกรง
ครับ
เกรงกลัวแล้วกันว่าจะหลงเหลี่ยมเขาครับ
คุณพงศกรพูดว่าอย่าโยนให้กองทัพแต่เพียงฝ่ายเดียวพูดสองครั้งแล้วตั้งแต่ที่เราคุยกันมาแสดงว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ารัฐบาลเนี่ยเดินตามหลังกองทัพอยู่ในกรณีนี้ถูกไหมครับ
เหมือนกับว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ค่อยกล้าที่จะปะทะกัมพูชาพูดตรงไปตรงมา
ครับ
พูดอย่างไม่เกรงใจต้องบอกอย่างนี้คุณต้องกล้าปะทะกัมพูชาสิ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของระดับชาติอ่ะไม่ใช่ไปโยนให้กองทัพนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
อย่างตอนนี้เราเห็นท่าทีของรัฐบาลไทยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารสร้างความเข้าใจ ทางพลโทพงศกรมองว่าการสื่อสารสร้างความเข้าใจในช่วงระยะหลังสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่งผลกับ เรื่องของจิตใจทั้งคนไทยทั้งคนกัมพูชามากน้อยขนาดไหนอะคะ
ผมผมผมว่าดีตอนนี้ดีมากเลยนะครับก็ทำให้คนไทย
ค่ะ
เข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับแล้วก็ <laughs> โจมตีรัฐบาลลดลงก็ถือว่ารัฐบาลขอให้ขยับเนี้ยต่อไปนะครับ
อืม
มันมีเรื่องหนึ่งที่ต้องฝากนิดเดียวนะครับก็คือว่ามีคนไปโจมตีทหารว่าไม่มีข้าวมีของแล้วเรื่องไงถึงได้
ค่ะ
มีการบริจาคอะไรต่างๆเนี่ยผม
อืม
เมื่อวันก่อนเนี่ยผมก็ออกรายการแล้วคุณมินไทยเข้ามาพูดเขาก็ไม่ได้เตรียมนะที่จะมีการขอบริจาคจริงๆกองทัพเขาพร้อมอยู่แล้วข้าวของก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าคนไทยเองโดยเฉพาะยิ่งที่บริเวณชายแดนเนี่ยเขาตื่นตัวเพราะว่าเคย ผ่านสงครามในสมัยก่อนมาก่อนไงเขารู้ว่าเขาต้องไปดำเนินการยังไงเขาก็เตรียม เตรียมข้าวปลาอาหารและที่สำคัญคือพวกยางรถยนต์อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อจะไปใช้ทำเป็นเครื่องกำบังบังกุ้งบังเกอร์อะไรต่างๆ
ครับ
เขารู้คนชายแดนเขารู้นะครับคนกรุงเทพเองไม่ค่อยรู้มากกว่า
อืม
ผมก็เลยบอกบอกไว้เลยว่าคนคนที่บริเวณชายแดนที่จังหวัดนั้นนะเจ็ดจังหวัดเนี่ยเขาเขาเขาเตรียมตัวเขาเองโดยอัตโนมัติจากประสบการณ์เดิมนะครับก็อย่าอย่าไปเพิ่งโจมตีกองทัพบกเขาเลยนะครับ
ครับ ซึ่งดีแล้วถูกไหมฮะการตื่นตัวในลักษณะนี้
ดี ดีครับดีครับให้คนไทยแล้วทำให้ฝ่ายกัมพูชารู้ว่าคนไทยเนี่ยเอาจริงเวลาจะมีเรื่องมีราวอันนี้ดี
อืม ครับ
อืม
ครับ
ถือว่าใช้ได้มันเป็นอันนี้เรื่องว่าเป็นเป็นกิ่งงานด้านทางสังคมจิตวิทยาครับ
ครับเอาละครับขอบคุณนะครับช่วงนี้รบกวนพลโทพงศกรเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ
คุณค่ะ
ครับ